คือจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ว่าทั้งสองคนนี้เคยเล่นละครด้วยกันมาก่อน คือเรื่องอะไรฮะ
กงกรรมครับ
ค่ะ
แต่ไม่แทบจะไม่ได้เข้าฉากด้วยกันเลยใช่ไหม
ไม่ได้เข้าด้วยกันเลยครับไม่ได้พูดด้วยกันสักคำเลยเนาะ
เข้าด้วยกันน้อยมากค่ะด้วยเป็นเพราะว่าพี่กัตจะอยู่ใน
พูดไปดิ พูดไปดิ
โอ้ดูนี่เขางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันเนาะ
เนี่ยโอ้โหออกมาออกมา
ยังไง
เออ
ดูเขางุ้งงิ้งกันเนาะ
เนี่ยจริงเนี้ยลืมแล้วจะพูดอะไร
เราอะไรนะ
พี่กัตจะอยู่ในอีกที่นึงเราจะอยู่แต่ในร้านนะคะบึงปลูกก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน
ถึงแม้จะผ่านการแสดงมาแล้ว แต่เห็นบอกว่าอย่างน้อง Namfah มารับเรื่องนี้เนี่ยเครียดกดดันถึงขนาดเขาบอกว่า10คิวแรกเนี่ยเสียน้ำตาเลย มันเกิดอะไรขึ้นคะ
เพราะว่าเป็น comedy เรื่องแรกด้วยอะค่ะแล้วก็ ต้องพูดภาษาอีสาน แล้วการแสดงออกก็ต้องแบบไม่ได้ปกติอะค่ะอาจจะต้องเบอร์ใหญ่กว่าปกติมันก็เลยทำให้กดดันตัวเองอะค่ะ
พูดภาษาอีสานด้วยใช่ไหมฮะเรื่องนี้คือมีครูมาฝึกที่กอง
ค่ะฝึกค่ะ ก็จะมีไปเรียนนอกเวลาก่อนที่จะไปถ่ายบ้างถ้าเป็นซีนที่แบบยากๆต้อง acting เยอะๆแล้วก็ต้องแบบพูดภาษาแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ลองคุยกับแม่ชมหน่อยได้ไหมลองดูนะ
ค่ะ ได้
พร้อมนะ5 4 3 2นี่มันแฟนฉัน
นี่มันแฟนข่อย
อย่ามายุ่งอะไรกับแฟนฉัน
อย่ามายุ่งกับแฟนข่อย
ระวังนะ
ระวังเด้อ
แล้วมันสิเป็นหยัง
ดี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  เขาหน้าตาดีๆงั้นฉันก็ชอบได้เหมือนกัน
คอยก็มักผู้บ่าวหน้าตาดีๆมันแซ่บ
<laughs>
ไอ้บอย
โอเคเอาประมาณนี้ก็แล้วกันประมาณนี้แล้วกันแล้วออกัสฟังรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องครับรู้เรื่องฟังรู้เรื่อง
อุปสรรคไม่ได้มีเพียงแค่อันแนวที่ไม่ถนัดใช่ไหมคะแล้วบอกว่ายังมีถูกสั่งให้ลดน้ำหนัก
เห็นอะไรก็อร่อยไปหมดเลยอาหารกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ ดีถ่ายไปก็น้ำหนักขึ้นไป
หลังจากนั้นก็เลยเริ่มควบคุมแล้วคะ
ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆน้องไม่ได้หนักหรอกแต่ว่า <laughs> กัดแค่แบบว่ามีปัญหาเรื่องหลังเองอะไรเงี้ยคือหมอนรองกระดูกเคลื่อนแต่ว่ามันดีขึ้นเราก็เลยอ่ะลองอุ้มดูมันจะได้ถ่ายเสร็จเร็วๆอะไรเงี้ยในซีนนั้นก็เลยลองอุ้มดูก็อุ้มได้ปกติครับแล้วเรากลับบ้านไปวันสองวันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมือน มันรับน้ำหนักไม่ไหวอ่ะเหมือนมันเริ่มอักเสบอะไรเงี้ยมันก็เจ็บ พอหลังจากนั้น ผู้จัดก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบมีบล็อกช่วยอะไรเงี้ย
แต่เห็นว่าวันนี้เนี่ยน้อง Namfah เนี่ยเขาอยากจะมาขอเทคนิคการแสดงจากพ่อ เพราะว่า คือเขาอยากจะรู้ว่าแบบเฮ้ยเวลาต้องแบบเข้าฉากกับผู้ชายโดยเฉพาะผู้ชายเจ้าชู้อะพ่อ คือน้องเขาไม่เคยมีแฟนเวลาจะจับมือผู้ชายอะไรเงี้ยเล่นละครนี่ก็เหงื่อแตกไปไม่เป็นใช่ไหมเอาการใช่ไหม
นี่เรื่องจริงเหรอ
ใช่ครับตั้งแต่
ใช่ค่ะ
fitting กันครั้งแรกเขาบอกให้จับมืออะไรเงี้ย Namfah บอกก็คือแบบไม่กล้าจับสักทีก็เป็นอะไรอ่ะ แบบกลัวพี่เหรออะไรเงี้ยฟ้าบอกเปล่าแบบ มือหนูเหงื่อออก
เกรงใจเขาใช่หนูแบบ
หนูไม่เคยจับมือผู้ชายอะไรเงี้ย
แล้วอย่างเล่นเรื่องกรงกรรมหรือว่าเรื่องอื่นๆนะ
อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่มีจับมือกับผู้ชายเลยค่ะ
อ๋อยังไม่เคยเจอบทแบบนี้เลย
ไม่เคยเข้าฉากจับมือเลยเหรอ
ใช่ค่ะกงกรรมก็มีแต่เข้าไปในห้องแล้วก็ออกมาคนก็คิดกันไปเอง
สิ่งหนึ่งซึ่งในละครเรื่องนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนเวลาที่นางเอกมองตาพระเอกเนี่ย จะเคลิ้ม
หนูว่าพี่ออกัสเป็นคนที่ สายตาเขามีอะไรบางอย่างอะค่ะ
มีอะไร
เหมือนแบบ
มัน spark หรือมันอะไร
ไม่ใช่ <laughs> คือเขาตาเยิ้มมาตาหวาน
ยังไงมันยังไง เหรอ
เยิ้มพูดดีๆ
ตา ตาหวานตาหวานตาหวาน
คือสายตาเขาหิวหรือไง
เยิ้ม
ไม่ใช่ค่ะ ก็เหมือนเวลาเขาเป็นปลามาแหละมันก็จะมีแววตาที่มีความขี้เล่นมีความเจ้าชู้
ชื่นชมทั้งสองมากๆเลยว่ากว่าที่จะเข้ามาในวงการบันเทิงเนี่ยผ่านอุปสรรคมากมายเลยอย่างน้อง
ออกัส
Namfah ก็ต้องบอกว่าสู้สุดๆเลยอยากเป็นนักแสดงเพราะต้องการได้ทุนในการเรียนต่อถูกไหมคะ
คือหนูไปปรึกษาว่าหนูอยากได้ทุนเพราะว่าอยากแบ่งเบาภาระแม่อยากได้แบบ100%เลยมันจะมีทุนอะไรบ้างครูก็บอกว่ามีทุนนักแสดงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูก็เลยโอเคลองทางด้านวงการบันเทิงไหมค่ะก็เลยได้มีโอกาสไปแคสโฆษณาแล้วก็ได้มาเล่นละครค่ะ
ขอโทษนะเงินก้อนแรกที่ได้มาตอนนั้นคือทำอะไรให้แม่คือให้แม่เก็บหรือว่า
ก้อนแรกน่าจะได้จากโฆษณาตัวแรกค่ะ ก็ให้แม่เก็บค่ะแล้วก็ไปใช้จ่ายในครอบครัวเพราะว่าด้วยตอนนี้หนูเป็นเขาเรียกอะไร
เสาหลัก
เสาหลักของครอบครัวค่ะแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยพ่อหนูเสียไปตั้งแต่เด็กๆค่ะ
อ๋อ
ใช่จริงๆแล้วอ่ะคุณแม่หนูอ่ะเป็นคนที่ชอบทานอาหารมากแล้วหนูอ่ะก็เลยทำงานหาเงินเพื่อที่จะพาคุณแม่ไปทานของอร่อยๆค่ะก็
อืม คุณแม่มาด้วยนะนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะ
มาด้วยคุณแม่ร้อง
สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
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 คุณแม่ร้องไห้
คุณแม่ร้อง
เฮ้ยอย่าร้อง
แม่ร้องไห้เลย แม่ครับสวัสดีครับ ภูมิใจไหมลูกสาวตอนนี้มาเป็นนางเอกแล้ว ผมเห็นคุณแม่ตอนนั้นก็คือคอยรับส่งอยู่ตลอดเวลาวันนี้ก็ยังไปดูแลอยู่ตลอดใช่ไหมฮะ
เขาจะค่อนข้างเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบสูงอะค่ะ แล้วก็ ในช่วงวัยรุ่นเขาไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบเด็กคนอื่น เพราะว่าต้องทำงาน
ครับ
ค่ะ เราช่วยได้คือไปเป็นเพื่อนเขา
คือ
ดูแลอะไรนิดๆหน่อยๆ
ครับ
ค่ะ ทุกบาททุกสตางค์จริง เวลาเขาต้องการซื้อของอะไรก็จะมาขออะค่ะ บางทีขอ100มั่งอะไรมั่งหรืออยากซื้ออะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่ได้เก็บเงินเลยค่ะแม่จะเป็นคนดูแลตรงนี้ แล้วก็ฝากธนาคารให้เขาค่ะใช้จ่ายในบ้าน
คุณแม่ก็เป็นคุณแม่ที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็ ดูแลลูกมาขอบคุณคุณแม่มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่เมื่อกี้สิ่งหนึ่งซึ่งคุณแม่พูดมาว่าตัวฟ้าเองเนี่ยเหมือนกับชีวิตความเป็นวัยรุ่นตอนนี้มันหายไปเลยคือคนอื่นนะเขาได้ไปเที่ยวไปเจอเพื่อนได้ไปสังสรรค์แต่ชีวิตเราตรงนั้นมันเหมือนไม่มีเลยเหรอฮะ
ใช่ไม่ได้เยอะเท่าแบบว่าวัยรุ่นทั่วไปอะค่ะแล้วก็ถ้าจะมีส่วนใหญ่ก็ถึงเวลาจะขอไปเที่ยวอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ไปนั่งเฝ้าเพราะว่าเราทำงานในวงการบันเทิงเราก็แบบ
อืม
ต้องดูแลเราไม่รู้ว่าตรงไหนอันตรายนู่นนี่นั่นแม่ก็เป็นห่วงอะค่ะ
อืม
เก่งเหมือนคุณแม่แหละนะคุณแม่เก่ง
นะ อ่านะเก่งเหมือนคุณแม่
ลูกสาวก็เก่ง นะ อ่ะอย่างออกัสก็โดนมาเยอะเหมือนกันเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้นี่เล่นละครมา15เรื่องเห็นบอกว่าโดนดุจนท้อเลยเหมือนกัน
ก็ด้วยความที่เป็นเด็กใหม่เรื่องแรกอะไรเงี้ยก็จะโดน ว่าเรื่อง acting เรื่อง ลืมบทเรื่อง <laughs> เรื่องแค่
อืมอืม
blocking เรื่อง mark อะไรเงี้ยก็เคยคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือเราไม่เหมาะอะไรเงี้ย ก็เคยคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วแหละอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> สุดท้าย
และอะไรที่ทำให้ไม่ล้มเลิกความตั้งใจนี้อะค่ะ
ก็อยากจะลองสู้อีกสักหน่อยครับพอสู้ไปเรื่อยๆมันก็ อุปสรรคพวกนี้แบบ ที่เราไปเจอมันก็น้อยลงเริ่มโดนว่าน้อยลงเราเริ่มพัฒนาขึ้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็ชอบการแสดงมากแล้วก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
เห็นบอกจริงๆเป้าหมายของกัสเนี่ยไม่ใช่เป็นนักแสดงแต่เป็นนักเทนนิส ระดับทีมชาติ
ใช่ครับ ตอนนั้นด้วยความเด็กครับก็ตั้งไว้ระดับโลกเลย
ระดับโลกเลยนะฮะ
ใช่
แล้วยังไงทำไมมันถึงเฟลไปได้หรือยังไงฮะ
จริงๆคุณพ่อคุณแม่เตือนแล้วแหละว่าจริงๆมันไม่เหมาะกับเรา ด้วยสรีระด้วย ร่างกายเราสู้ฝรั่งไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเราคนเดียวที่พยายามสู้และหลอกตัวเองมาตลอด
อืม
จนมาถึงทางตันแล้วเราเริ่มมองตัวเองจริงๆแล้วว่า
อืม
เออมันจริงแล้วแหละความจริงแล้วมันไประดับโลกไม่ได้จริงๆแล้วแหละ
คือมันไม่ได้จริงๆอืม
ด้วยหลายๆอย่างอะไรเงี้ย ก็เลยก็เจ็บมาก
อ่าฮะ
เป็นนักกีฬามันก็ต้องได้อะไรหลาย ๆ อย่างระหว่างทางการแบบมีวินัยในตัวเองอะไรอย่างนี้รวมถึงหุ่นแซ่บๆเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
นั่นไง
เขาแซ่บขนาดที่ว่าเสน่ห์แรงแบบว่ามีคนเปย์คอนโดเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ?